โอเควันนี้ผมจะมา stream Free Fire เดี๋ยวไปที่โรงก่อน ไป มันจะไม่เห็นหน้ากันนะครับจะเห็นแต่กล้อง ในโทรศัพท์นะเดี๋ยว ก่อนนั้นนี่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ไม่ได้วันกันนะ สุดยอดไปเลย ได้เล่นหมด
โอ้ยทำไม
ขอให้แล้ว
โอ้อะ
ไม่ไหวเลย อ่ะน้องเรื่อง มาครับแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นหมด อะไรเดีย CVG จัดอันดับครับ โอเคครับ ถ้าผมเพิ่งไปได้ท่าเดฟมาเนี่ยมันอย่างที่ 1 2 3 4 5 5ท่าพอดีเลยครับไป ใช้ตัวเซตอยู่นะครับตอนนี้ไม่ได้ใช้ออล็อกค่ะ ไม่ยอมไม่ยอมอ่ะ ก็ มันเพิ่มเลือดได้แหละ แต่ว่าอยาก ใส่นะ ช้า นี่ผมก็เล่นในโหมดซีทีจัดระดับ แล้วก็แรง โก3อยู่แล้วแล้วผมจะซื้อเป็น28ก็แล้วกันนะ เดี๋ยว โอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้เอามาไว้ตรงนี้ โอเคครับ โอเคไปเริ่มเกมกันแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว จะแข็งๆสักหน่อย มึนๆอ่ะ ไปทางนู้นดีกว่าไหม ไปทางนู้นก่อนนะครับจะเฮ้ยไม่ โลกดีโลกดีโลกดี ตายหนึ่ง
อ้ากูลงเลย
สอง ตัวตายอยู่ไหนวะ ซ้ำก่อน ฝั่งนั้นหรือเปล่าวะ โอ้ no no แตก
ฮะ
MVP อยู่แล้ว
หนึ่งสอง
เห็นไหมครับดูจากเขียว
สามสี่
ครับต่อไปครับผมจะตัดเป็น
อ๋อ
M1887 นะครับ
เพิ่งมาแสดงเหรอ
M1887 แล้วก็ไอวอ
ห้าคนใช่ไหม ค่ะ
โอเคครับไป
อ่า มึงคุณคนอยู่ ได้ได้ได้
บทนี้ไม่ค่อย มีคนมั่งครับ โอ้ยเริ่มกินแล้วไป
จ้า เอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปตัวนู้นดิ ตัว
เดี๋ยวครับผมต้องไป
ชุดนั้น ตำรวจคือถ่ายแบบ
ทาง
อยากกูอยากเลยหน้าหว่าคนนี้นั่นไม่คุยก็ได้ คือ พี่ยังไม่ให้เรา ว่าเบอร์ไปถ่ายรูปดู กี่คนอ่ะตัวนั้น
แตกไปหนึ่งครับ แตกสองครับ
เอาโทรศัพท์ไป
แตกหมดอะครับ
ถ่ายไหนเราหลุดหัว ไอ้คนหัวโตปานุคนนั้น เออแต่โกแกอยากรู้ว่า
เอา สกาไหมสกาครับ
เออ
ไปโอ้โหสกาอย่างเดียว
มึงอยากยืนตรงไหนนั่นท้ายแบบคนเพิร์ดแบบ
ปืน ไป ผมจะไปทางนู้นนะครับ เอ๊ะมันเห็นไหมวะ มันเห็นนี่สวยนะเลย เอ้ยวอ เอาหน่อยเอาหน่อยไม่ว่าแตกวะไม่ว่าแตกวะ เพื่อนคนยิงมันเลย ยิงมันดิ แตกครับ โอ้โห ทางไหนวะยิงมา โอ้โหจากข้างบนเพื่อนมาช่วยเรา
แกน่ะดิเจ๊
มันก็มีอ่ะ โอ้โห
แกเนี่ยเจ๊
ไปรอบนึงเลย ผมจะเล่นเป็น อะไรวะปืนอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ นะครับแล้วก็ไอวอ โอเคมาเนี่ยต้องสเต็ปนี้เลย ปังปังแล้วก็ ไปแล้วก็ไปเราไปยิงหัวกันดูว่ามันจะติดไหมมันจะติดยากหน่อยนะ ติดยากหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ไว้ท่านผู้ชมเดี๋ยวนะมันตรงนี้ไม่มีปืนชาร์จอะ
ใช่คลางได้เดี๋ยวเนาะ
ไม่ติดไม่ติด
อี แม่ดูแล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเพื่อนอย่างลมดี แล้วเพื่อนสุดกันเลยโอ้โห อย่าเดาดิ ไม่มีปืนชาร์จด้วยผมสวยอีกแล้ว เอาว่ะเอาว่ะดันว่ะ โอ้ยผมร่วงแล้ว มันไม่ได้อ่ะมันไม่มีปืนชาร์จ
จ้าจ้า จ้า
โอเคเอานี่ผมจะซื้อเป็นควงเอาแล้วกันนะครับ เพราะไม่ค่อยถนัดเลยปืนไหน อุ้ยไอวอลูกเดียวด้วย <laughs> นี่ก็ ต้องติดได้นะ
ฮัลโหล เบอร์25
มันแบบมันช้า
เออคนนี้มามันนี่ทุกคืน
ไป
แต่ยิ่งไม่รู้ว่าแกเป็นใครคนนี้ก็เนี่ยเบอร์มาจบมา
ไปครับคุณผู้ชม
กลางคืนสองข้ามคืนละ
โอ้ยไปดิ เก็บกระตุก
แต่ยิ่งกันคุณแต่ยิ่งจะไม่ได้ว่าใคร
โอ้โหเขาขึ้นด้วยอะครับ
แกเป็นตำรวจเหรอ
เขาขึ้นหนาผมต้องดันทางนู้น
โอเค
<coughs> เฮ้ยอย่า ช่วยอะไรนะ ช่องครับจังหวะนี้ มีคนบุกเปล่า บุกดีอะไรฮ่าฮ่าบุกดี ผมก็บุกอะครับ
จ้า 30เบียร์ขวด ซึ่งกันอะไรเบียร์
เอ้ามันตายยังไงอ่ะทุกผู้ชม ถ้าตอนนี้ไม่ได้ยิงผมนะ โอ้โหแล้วตัดสินอีกแล้ว ผมแพ้แน่เลยท่านผู้ชม เอาไม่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  โอ้โหแม่งเลย อยากกระตุกดิ ไป ผมจะขึ้นแค่ไหนนะครับ โอ้แม่งกูโอ้มาอีกแล้ว เดี๋ยว โอ้ยแม่งโอ้โห M N 9เลยอ่ะโอ้โหเข้าหัวเลย ไปเพื่อนมาจุบหน่อยลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมาเร็วเร็วเร็ว สวย ทำยา เดี๋ยวผมจะขึ้นไปไม่ต้องขึ้นแล้วด่านกรรมบอกอะ เจ็บอายุโอเคเนี่ย ของน้ำมันมาได้ไงวะโอ้ยมันกระตุกจัง เพื่อน รอดหรือเปล่าวะ ไม่รอดผมว่าเห็นไหม โอ้ตอนนี้ไม่ชนะครับโอเค ส่วนวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งบ๊ายบายก็เจอคลิปหน้า